สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พี่ดั๊กเล่าเรื่องนิทานวันนี้ มีเรื่องราวของสามเณร มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดมานานแล้วละครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มีสามเณรคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าไก่ สามเณรไก่ บวชเรียนนะครับเพราะว่าทางบ้านฐานะยากจน และก็สามเณรทองมาอีกหนึ่งคนครับเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน เขาทั้งสอง พระอาจารย์ทองมีได้นำไปฝากเป็นศิษย์ของท่านพระครู ที่ตำบล แห่งวัดโพคำนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ ท่านเจ้าวาดท่านมีความเมตตา สามเณรทองมาและสามเณรไก่ เป็นอย่างมากนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า สามเณรไก่ แต่สามเณรทองมา หลังจากฉันเพลเสร็จแล้ว ก็ชวนเพื่อนๆสามเณร อีก สี่ห้า รูปนะครับ ลงไปว่ายน้ำที่ แม่น้ำโขงนะครับ ริมแม่น้ำโขง วันนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ ก็มีเพื่อน ซึ่งเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ อายุราวๆเห็นจะสิบแปดเห็นจะได้เนาะเขาไม่ได้บวช นะคนนี้เป็นคนธรรมดา ก็ไป เล่นน้ำกับพวกสามเณรนะครับ วันนั้นเอง กำลังเล่นน้ำกันอยู่ช่วงเวลาบ่าย กว่าๆเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ จู่ๆชายคนนั้น ก็ได้จมน้ำผุบๆโผล่ๆครับผมแล้วตะโกนให้ช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยข้าด้วย เอาละสิครับ จู่ๆก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นกับเขา เหมือนมีคนฉุดขาเขาลงในน้ำ แล้วก็สามเณรไก่แล้วก็เพื่อนๆก็ ว่ายเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้ทันครับ เอาขึ้นมาบนฝั่งครับ โอ้กินน้ำไปหลายกึกเลยครับ คาดว่าน่าจะเกิดจาก ผี สางนางไม้แถวนั้นนะครับผม เล่นงานนะครับ ก็เนื่องจากว่า สามเณรเป็นคนมีบุญเนาะถือศีลสิบกันทุกคน เขาก็เลยไม่กล้าทำอะไรก็เลยไปเล่นงาน ไอ้คนที่ไม่ได้บวชนั่นแหละครับเป็น เป็นชาวบ้านเด็กหนุ่มชาวบ้านเนาะ ก็เลยซวยไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นขึ้นมาพระอาจารย์ ท่านก็ให้คาถา สามเณรด้วย นะว่าก่อนจะลงน้ำ ต้องท่อง นะมะอะอุนะโมพุทธายะ แล้วตบน้ำสามที เวลาลงไปเล่นน้ำ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ และมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องราวของ สามเณรไก่นะครับหลังจากที่สึกออกมาแล้ว ในหลายปีนะครับ สามเณรไก่ตอนนี้ก็อายุยี่สิบเห็นจะได้ ก็มีความรักนะครับกับ หญิงสาว อีกอำเภอหนึ่งนะครับผม พบรักกัน สามเณรไก่ก็ไปปิ๊งปิ๊งผู้หญิงอีกอำเภอหนึ่ง แต่หลังจากนั้นวันนั้นเขา พากันไปกินเหล้าสังสรรค์นะครับ ที่บริเวณทุ่งนา ในกระต๊อบ ก็จะมีกระต๊อบเล็กๆหลังหนึ่ง ก็จะมีเพื่อนๆของ ตาไก่เนี่ยครับ ตาไก่เนี่ยไป เพื่อนๆของตาไก่เนี่ยเขาไปกันครับหลายคนไปนั่งดีดกีตาร์โซโล่เพลงเสกโลโซ <laughs> ครับผมร้องเพลงกันไปกันมาอยู่ดีๆบังเอิญ มีเสียงแปลกประหลาดออกมา เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไม่รู้สิดังมาจากต้นบก เฮ้ย เอ็งจะบ้าหรือเปล่า ไม่บ้า แล้วทำไมข้าไม่ได้ยินเลยวะ ข้าได้ยินจริงๆดังมาจากทางโน้นเอ็งลองฟังดูสิ แล้วทีนี้ ก็ได้ยินพร้อมกันหมดเลย เฮ้ย ใครมาเคาะอะไรแถวนี้วะ เฮ้ยแน่จริงออกมาสิ เพื่อนไอ้ตะไก่ตะโกนโวกเวกออกไป ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ น่ากลัวสยดสยองก็เกิดขึ้นจนได้ ลมพัดมาอย่างแรง ฟ้ามืดทะมึนทึน เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงป้างลงมา ฝนตกมาอย่างหนัก จู่ๆก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดของชายผู้หนึ่งตะโกนขึ้นมา ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้า มาดื่มเหล้ากันแถวนี้ทำไมข้าหนวกหู เฮ้ย แย่แล้วพวกเรา นี่มันผีนี่วะ ไอ้พวกตาไก่นะครับกับเพื่อนๆก็ยืนตาแข็งกันนะครับก้าวขาไม่ออกนะครับจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้กลัวจนตัวสั่น เฮ้ยไม่เอาแล้วข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้วท่านอย่าทำอะไรพวกเราเลย เออ พวกเจ้ากล้ามาลองดี ส่งเสียงรบกวนลบหลู่เจ้าที่ ข้าต้องสั่งสอนซะหน่อยแล้ว ทันใดนั้นเองครับกิ่งไม้ บนต้น บกนะครับเป็นต้นใหญ่มากก็ได้หักลงมาเสี้ยวหนึ่งครับ พวกนั้นตกใจ วิ่งหนีกระเจิงกันครับเตลิดไปคนละทางเลยครับผม โอ้โหตอนนี้หายสางเมากันหมดเลย ตั้งแต่นั้นมานะครับ พวกตะไก่กับเพื่อนๆก็ไม่ไปกินเหล้าแถวนั้นอีกเลยครับผม เหตุการณ์ตอนที่สองที่ไม่คาดคิดครับผม หลังจากวันนั้น ตะไก่ ก็ได้ไปใส่ตะข่าย นะครับ ใส่ข่ายดักปลาไว้ที่ลุ่มน้ำ เวลานั้นเป็นเวลาประมาณ สองทุ่มเห็นจะได้นะครับผม ก็ไปกันสองคน กับตาทิศนะครับผม ตาไก่กับตาทิศเป็นเพื่อนกันครับผม ก็ไปเก็บปลากัน ที่ดักไว้นะครับ ลุ่มน้ำแห่งนี้เป็นที่เลื่องลือของภูตผีปีศาจมานานนะครับ ตาไก่บังเอิญว่าเคยบวชเป็นสมณเณรมานะครับ เขาก็ท่องคาถาดังที่อาจารย์ให้มานะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องนะมะอะอุนะโมพุทธายะตบน้ำสามทีแล้วก็ ลงไปครับผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา แต่ว่าตาทิศนี่สิ ครับผม งามไส้ละทีทีนี้ตาไก่ลืมบอกตาทิศท่องคาถา ไปวันนั้นตาทิศมีอาการแปลกๆครับผม พูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนผีเข้าสิงยังไงไม่รู้ครับผม ตาแดงครับผม น่ากลัว ตาไก่ก็ขนพองสยองกล่าวครับผม เฮ้ยทิศ มึงเป็นอะไรวะ เฮ้ย เป็นอะไร ตาทิศก็พูดขึ้นมา ขนาดผมเล่าไปยังขนลุกไปเลยครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ ข้าจะกินปลาดิบอ่าของโปรดข้าเลย <laughs> โอ้โห ขนาดผมเล่าเองยังขนลุกเลยครับท่านผู้ชมคุณผู้ฟัง ตาทิดตาแดงก่ำ จ้องไปที่ปลาครับแล้วกัดหัวปลาเข้า เลือดสดๆปลาดิ้นพลัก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  ฮ่าอร่อยเหลือเกิน ฮ่า ตาไก่เห็นอย่างนั้นท่าทีคงจะไม่ไหวแล้ว ได้แต่รวบรวมสติที่มีอยู่นะครับ ตาไก่ก็เลยนึกถึงคาถาของพระอาจารย์ที่ให้มาตอนบวชสามเณร นะครับผม อ่าแล้วก็หยิบน้ำขึ้นมา กอบน้ำขึ้นมานะใส่มือแล้วก็บริกรรมคาถา แล้วก็ จับใส่ปากครับผม แล้วก็พ่นใส่หน้าตาทิศทันทีตาทิศร้องโครวญขาอ้อ ร้อนเหลือเกินอ้อร้อนเหลือเกินข้าไม่อยู่แล้วไปก่อนดีกว่า แล้วหลังจากทิศ ตาทิศก็กลับคืนมาเป็นคนปกติครับ เฮ้ย ทิศเป็นอะไรไหม เฮ้ย กูเป็นอะไรวะไก่ เออน่ามึงไม่เป็นอะไรแล้วปลอดภัยแล้วเพื่อน อ่ารีบเก็บปลาแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่า เท่านั้นยังไม่พอครับผม ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกจนได้ เนื่องจากปลาที่พวกเขาเก็บ รู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปครับผม เทวดาฟ้าดินท่านคง ไม่อยากให้ตาไก่ที่ทำบาปไปมากกว่านี้นะครับผม เพราะว่ากลัวว่าตาไก่เนี่ยถ้าเก็บปลาไปเยอะเนี่ยจะเป็นบาปเป็นกรรม ท่านก็เลยเนรมิตให้ฝนตกลงมาครับผม เฮ้ย อยู่ดีๆฝนตกได้ไงวะ เฮ้ยทิศ รีบกลับบ้านกันดีกว่าวะ เออวะ กูว่าท่าไม่ดีแล้ววะ เออวันนี้มีแต่เรื่องเลยวะ ฝนตกอย่างแรงครับ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังเขาทั้งสอง ได้ปิดแบตเตอรี่ที่พกมา เพราะว่ากลัวฟ้าจะผ่าลงมานั่นเอง ทิศ ปิดแบตเตอรี่เลยเพื่อน ปิดให้หมดเลย อย่าให้มีแสงเลี้ยวเราโดนฟ้าผ่า อย่าไปอยู่กลางแจ้งมากนะ เดี๋ยวโดนฟ้าผ่าเอาค่อยๆ เฮ้ยค่อยๆเว้ยเพื่อนค่อยเดินค่อยๆเดิน แต่ทิศเนื่องจากถูกผีเข้าสิงเมื่อกี้ครับก็ยังมีอาการสลึมสลืออยู่ นะครับก็เป็นธรรมดานะครับ อ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน พวกมันสองคนเดินขึ้นมาจาก ท้องทุ่งนาอย่างทุลักทุเล เพราะว่า ไอ้หนองน้ำแห่งนั้นมันอยู่อยู่ท้ายทุ่งนา พาลมฝนขึ้นมาแล้วก็มาพักที่กระต๊อบ สักพักหนึ่งไอ้ทิศมีแรง พวกเขาทั้งสองคนก็พากันกลับบ้าน แล้วก็ได้เล่าเรื่องนี้ ให้กับพ่อแม่ของพวกเขาได้ฟังกัน พ่อครับ เมื่อคืน ผมไปเก็บปลาที่ตะข่าย มีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเยอะแยะเลยครับพ่อ อืม คราวหลังต้องระวังตัวหน่อยนะลูกนะ ไปมาดึกดึกดื่นดื่นมันอันตรายนะ เอาอย่างนี้ช่วงนี้ งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก่อนนะ เออ กับข้าวกับปลาเราก็พออยู่พอกินอยู่หรอกนะ ช่วงนี้ก็รักษาศีลสวดมนต์ภาวนาไปก่อน อย่าเพิ่งไป เบียดเบียนชีวิตคนอื่นให้มากนักนะ ครับพ่อ แต่หลังจากนั้นมา ตาไก่กับตาทิดก็ชวนกันไปลงทำบุญที่วัด เพื่อสะเดาะเคราะห์ร้ายต่างๆหลวงพ่อท่านก็พรมน้ำมนต์ให้ นะและก็ บอกให้ช่วงนี้ ถือศีลสวดมนต์ภาวนาไปก่อน นะไม่ทำเลยยิ่งดี แต่หลวงพ่อก็เข้าใจว่าเออเป็นชาวบ้านก็ต้องทำมาหากินนะเนาะ ไม่ทำมาหากินก็อดตายท่านก็เลยบอกว่าเอาละ ช่วงนี้ก็มันรักษาศีลภาวนาสวดมนต์หน่อยนะทิดเอ้ย ครับหลวงพ่อ เออแล้วมึงหลายไก่มึงด้วยอีกคนนะ ครับหลวงพ่อ อ่าว่านอนสอนง่ายดี เออว่างๆ ก็มาบวชกับข้าสิเอ้ยหลวงพ่อ ผมเพิ่งจะสึกมาเองไม่กี่ปีเนี้ย จะให้ผมบวชอีกแล้วเหรอ เออเองนั่นแหละมันลาสีให้ไรไก่มาบวชกับข้าเนี่ยสิ ไม่ไม่หรอกครับหลวงพ่อ ผมกำลัง ปิ๊งปิ๊งอยู่ช่วงนี้ กำลังพบรักกับสาวต่างอำเภออยู่ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพูดไปงั้นแหละ เอาละพวกเองสองคนกลับบ้านไปแล้ว นะกลับไปหาพ่อแม่พวกเองซะ อืม อ่าขอให้เจริญเจริญนะ ครับหลวงพ่อ ครับ เรื่องราววันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันหน้าจะมาเล่านิทาน เรื่องพรานป่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังมาแต่ต้นจนจบนะครับหากผิดพลาดประการใดทางทีมงานน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงกึ่งสมมุติครึ่งหนึ่งนะครับ ขอให้ท่านโปรดใช้ พิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สวัสดีครับ